สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะปลูกพริกเม็ดใหญ่ที่เราเพาะ เพาะเอง และได้ผลผลิตมาแล้วเราจะมาขยายต่อเรายังไม่กิน เพราะเพราะใครอยากปลูกพริกอะไรไปซื้อที่ตลาดมาแบบเนี้ย เพราะไอ้ตัวไอ้เนี่ยที่เห็นนี่คือเราไปซื้อจากตลาดมาแล้วเราก็แกะเม็ดแล้วมาหว่านๆโรยนะ ใครอยากปลูกพริกพันธุ์อะไรก็ไปซื้อจากตลาดมา เนี่ยเป็นผลผลิตของเรา ถ้าใครตามคลิปดูคลิปจนจบก็จะเห็นว่าต้นพริกเม็ดใหญ่ของเราเนี่ยเราได้มาสองเม็ด แกะเลยนะ แกะแบบนี้ จะทำยังไง นี่ คือถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้วเนี่ย เราจะปลูกอะไรไม่ยากเลย เห็นไหม ใส่ถุงมือด้วยนะจ๊ะ ทำไงต่อล่ะ หว่านดิ อันเนี้ยมันมีกองตรงกองตุ้งอยู่ในเนี้ย เราไม่ได้ซีเรียสมาก แกะแล้วหว่านไปงี้เลย นะ หว่านหว่านไปงี้แหละสองอันเลย นี่ เฮ้ย อันนี้เอาไปปลูกในกระถางด้านนอกดีกว่า แล้วทำไงต่อเดี๋ยวนะ แป๊บนึง พอดีมันมีดินอยู่แล้วไง เออ พอดีฝนมันลงเม็ดใช่ป่ะ ทำงี้แหละ ง่ายๆ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเองนะ ของเราเวลาปลูกก็จะปลูกแบบนี้ หลายๆช่องนะ จะทำเหมือนเราเนี่ยแหละ คือถ้าเข้าใจ เข้าใจเมล็ดพันธุ์ เข้าใจธรรมชาติ เชื่อหรือเปล่า ถ้าอันไหนแข็งแรงดิน ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป อันนี้ดินสีดำ ดินของเราค่อนข้างมีธาตุอาหารเยอะ เพราะเราใช้แต่น้ำหมัก นี่ อีกไม่นาน เดี๋ยวเราก็จะได้กินพริก ถ้าไม่มีหอยทาก ไม่มีศัตรูพืชมาทำลายนะจ๊ะ แค่นี้แหละ เรียบร้อยแล้ว รอ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวเอาไป เอาไปปลูกหมองนู้น ปลูกหมองไหนดี ไปโรยไป แล้วแต่มอง แป๊บนึง นี่ เอามาหมองนี้ที่เราทำดินหมักที่อาเฮียเรากับเราทำสูตรดินหมักไว้นะ อันนี้นะ กระถางนี้ กระถางนี้ พริก นี่ ทำแบบนี้ ชอบกินอะไรก็ปลูกนั่นแหละ เข้าใจใช่ไหม อันนี้ก็ฝนลงเม็ด มีความชื้น ไม่รู้ว่าเม็ดไหนแข็งแรงเดี๋ยวมันงอกมาเองอะ ฝนลงเม็ดอยู่เมื่อคืน เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอลุ้น แค่นี้แหละ รดน้ำหน่อย เรียบร้อย เข้าใจเมล็ดพันธุ์พืชเมื่อไหร่ก็ ถ้าเข้าใจธรรมชาติเขาเราไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากอะ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างเมล็ดพันธุ์พืชแข็งแรงสมบูรณ์ อันไหนไม่สมบูรณ์เดี๋ยวก็เป็นปุ๋ย อันนี้ก็เป็นปุ๋ย อืมเป็นปุ๋ยซะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพาะพริกเม็ดใหญ่ สไตล์ชฎาพรนะจ๊ะ <laughs> ง่ายๆเลย ไปเลยเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะทุกๆคนสุขภาพดวงตาที่สำคัญนะเพราะพวกเรานี่แหละ ใช้สายตาเยอะ ยุค ห้าจี เทคโนโลยีค่อนข้าง ทันสมัย เราก็อยู่กับหน้าจอนะทำงานหาเงินก็อยู่กับโทรศัพท์มือถือนี่แหละสมาร์ทโฟนเนี่ย ไปเลยเด้อแค่นี้นะ